ธรรมะคู่บุญ
มูลนิธิ Miracle of Life ได้รับอนุญาตให้จัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญเจ้าปู่ศรีสุทโธ ศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธ และย่าศรีปทุมมา คำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี รุ่น รวยล้นฟ้ามหาเศรษฐี เพื่อหารายได้สมทบทุน โครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย และมอบให้คณะกรรมการคำชะโนด เพื่อใช้บริหารศูนย์ รวมถึงการสร้างสาธารณูปโภค ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ด้วยมูลนิธิ Miracle of Life ดำเนินโครงการต่างๆ ตามพระดำริ องค์ประธานมูลนิธิ ที่ทรงมีความห่วงใยพระสกนิกรชาวไทยทุกพื้นที่ เนื่องจากปัจจุบันมีประชาชนในหลายจังหวัด ได้รับผลกระทบจากปัญหาต่างๆ ส่งผลให้ประชาชนในหลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส มูลนิธิ Miracle of Life มีแผนการดำเนินโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่มุ่งช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการนี้เพื่อหางบประมาณสมทบทุนโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมถึงการสร้างสาธารณูปโภคที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนในคำชะโนด โดยจัดทำวัตถุมงคล เหรียญเจ้าปู่ศรีสุทโธรุ่น รวยล้นฟ้ามหาเศรษฐี วัตถุประสงค์เพื่อหางบประมาณสมทบทุนโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย มูลนิธิ Miracle of Life จัดสร้างเหรียญวัตถุมงคล มูลนิธิ Miracle of Life รุ่น รวยล้นฟ้ามหาเศรษฐี โดยมีท่านดร.มนัส โนนุช เป็นประธานคณะกรรมการจัดสร้าง โดยจะมีพิธีบวงสรวง และพิธีเทวาพุทธาภิเษกในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 ณ คำชะโนด ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ในวันพิธีพุทธาภิเษกหรือติดต่อที่เบอร์ 095-094-2922 รายได้จากการจัดสร้างนำเข้าโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย มูลนิธิ Miracle of Life
ธรรมะคู่บุญ